สวัสดีค่ะช่างยายจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ยายจ๋าก็พามาดูนาข้าวนะคะ เริ่มงอกแล้ว หว่านไว้ได้ประมาณอาทิตย์ เกือบสองอาทิตย์เนาะ ก็งอกแล้ว ก็มี มีห่างบ้างเดี๋ยวพอมันต้นโตมีน้ำเราค่อยมาถอนแยกก้าไปซ่อมนะตรงไหนมันบางๆตรงไหนมันต้นเนาะข้าวน้อยๆอ่ะ เดี๋ยวยายจ๋าก็เดี๋ยวค่อยมาถอนตอนนี้ก็คือมันแห้งเนาะ ฝนมาไปปล่อยก็เริ่มงอกขึ้นมาตอนแรกตรงนู้นค่ะตรงดินแดงๆตรงโคนต้นสะเดาอ่ะตรงนั้นจะไม่งอกเลยกับตรงนี้ค่ะมุมเนี้ยขาวๆเนี่ยจะไม่งอกเลยพอมาดูวันนี้กำลังเริ่มงอกแล้วเริ่มแทงขึ้นมาแล้วเนาะได้ฝนตกไปปล่อยไปสองวันก็เริ่มงอกขึ้นมาบ้างแล้วนี่ค่ะก็อันนี้ก็มีงอกมีทั้งหญ้าทั้ง ทั้งหญ้าทั้งต้นข้าวเนาะ ก็ปะปนกันไปเนี่ยค่ะงอกบ้างแล้ว งอกแล้วอันนี้งอกก่อนก็ ได้ประมาณคืบแล้ว นะคะก็พามาชมนา ของยายจ๋าพาปลูกอันนี้เขาก็เริ่มปลูกถั่วเหมือนเดิมแล้วเนาะเหมือนปีที่แล้วที่ยายจ๋าพามาดูก็ ปลูกถั่วอันนี้ข้าวก็ ก็ถือว่าพอดีเนาะไม่ถี่มากแล้วก็ไม่ห่างมากพอต้นโตหน่อยก็ น่าจะได้ผลผลิตอยู่ ปีที่แล้วได้ผลผลิตน้อยยายจ๋าทำนาปีแรกแล้วก็ ปุ๋ยปุ๋ยไม่ได้ใส่แล้วก็ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ขนแต่ขี้วัวมาใส่แค่สามสิบสี่สิบกระสอบนี่แหละค่ะนาสามไร่แต่ว่าใส่ไม่ทุก ไม่ทุกช่องไม่ทุกนาไม่ทุกนี่นะ ก็คือใส่บ้างเท่าที่ขนไหวเนาะ ก็ประมาณนี้เนี่ยค่ะนาข้าวยายจ๋าเริ่มงอกแล้วตอนนี้ต่อไปก็รอฝน รอฝนฟ้าอากาศ อันนี้เกิดที ที่อยู่ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไร คือ ปีนี้ปู่ไม่ได้หว่านเองก็จ้างนะที่เคย เอ่อ เคยหว่านให้ทุกปีเขามาหว่านเนาะนะคะก็เขียวๆเห็นไหม อันนี้ก็เขียวดีเนาะตรงนั้นก็ถี่อยู่ค่ะมองไปก็เขียวๆตรงนั้นก็เขียวๆตรงกลางนะคะไม่เป็นไร เดี๋ยวให้มันต้นโตก่อนมีน้ำหน่อยค่อยมาลุยกันใหม่ว่าเราจะต้อง ทำยังไงบ้างนะคะ ข้าว พาชมทุ่งนา นาผืนนี้พี่สาวซื้อไว้ค่ะพี่สาวของยายจ๋า ที่เสียชีวิตด้วยโควิดเมื่อตอนปี เอ่อเมื่อตอนยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ช่วงที่เดลต้าแรงๆนะคะ พี่สาวที่แสนดีของยายจ๋า ก็ได้จากไปเนาะ เป็นอะไรที่เศร้าเศร้าเศร้ามากๆทุกวันนี้ยายจ๋าก็ ก็ยัง คิดถึงพี่สาวตลอดเวลา ก็รู้ค่ะว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาแต่ แต่มันก็อย่างว่าแหละ รักพี่สาวคนนี้มากก็เลยแบบผูกพันกันมากค่ะ ทำมาหากินด้วยกันมาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เรียน เรียนมัธยมก็ช่วยกัน ปลูกนู่นปลูกนี่พี่สาวก็ปลูกผัก ให้ยายจ๋าไปขาย ก็ส่งยายจ๋าเรียนมาไม่ใช่ส่งส่งตัวเองเรียนแล้วก็ ไม่ได้รบกวนแม่เลยพี่สาวเป็นคนขยันแล้วก็อดออมมัธยัสถ์เนาะรู้จักการใช้เงิน รู้จักการใช้เงินใช้กินอยู่ ก็ไม่เชิงว่าประหยัดเนาะกินเท่าที่จำเป็น กินเท่าที่อิ่มไม่ได้กินฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือยกินทิ้งกินขว้าง พี่สาวจะเป็นคนแบบนี้ค่ะพี่จ๋านับถือ น้ำใจของพี่สาวนับถือความ ความ ขยันอดทน อดออม อดออมแล้วเก็บหอมรอมริบ ของพี่สาวเนาะ ลำบากมาเยอะค่ะพอจะสบายหน่อยพอลืมตาอ้าปากได้พอจะมีเงินเก็บหน่อย ดันกลับมาจากไปด้วยโควิด เจ๊จ๋าแบบ เกลียดมากเลยโควิด เกลียดมาก นะคะก็คือ พูดถึงพี่สาวแล้วก็ พี่สาวจะให้รับรู้ไว้เนาะย่าจ๋าหรือน้องสาวคนนี้มาทำนา ก็คือสานต่อให้พี่สาว มันเป็นความฝันของพี่สาวว่าถ้าเกิดกลับมาอยู่บ้านก็คงจะมาลำบากมาลุยแบบนี้แหละมาลุยด้วยกันแต่พี่สาวก็คงโรคประจำตัวเยอะเนาะ เป็นเบาหวานความดันโรคประจำตัวเขามี เขาก็เลยอาจจะใช้แรงงานได้ไม่เยอะมากเจ๊จ๋าก็มันจะมาเป็นแรงให้เขา แต่เราไม่ได้มาทำร่วมกันมันเป็นแค่โครงการที่คุยกันไว้ว่า ให้เจ๊จ๋ามาบุกเบิกก่อน แล้วเขาเกษียณเขาก็จะกลับมาอยู่มาช่วยกันทำ เท่าเท่ากับแรงที่เขามี พอที่จะทำได้เนาะ ก็เลย กลายเป็นว่า พี่สาวไม่ได้ ไม่ได้กลับบ้าน ตอนมีชีวิตอยู่ นะคะ ได้กลับตอน เป็นเถ้ากระดูก งานศพก็ไม่ได้จัด ญาติพี่น้องก็ไม่ได้ไปงานศพก็จัดแบบเล็กๆมีแต่เพื่อนร่วมงาน ญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงาน สิบยี่สิบคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าหดหู่มากไม่ได้ว่าอยากจัดใหญ่โตค่ะงานศพ แต่ว่า คือ แม้กระทั่งวันสุดท้ายตั้งแต่เขาเข้าโรงพยาบาลเกือบเดือนก็ไม่ได้เห็นหน้าค่าตากัน จนวันที่ออกจากโรงพยาบาลก็อยู่ในโรงเรียบร้อยก็ไม่ได้เจอหน้ากันอีก เป็นอะไรที่เศร้ามาก ค่ะสำหรับคลิปนี้ยะจ๋าพาปลูกก็ พามาชมทุ่งนาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอันนี้เป็นทุ่งนาสามไร่อยู่คนละที่กับโคกหนองนาของยะจ๋าเนาะ ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยะจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยะจ๋าในการทำ ลุยสวนลุยทุกๆอย่าง ลุยค่ะยะจ๋าสู้ไม่ถอยค่ะแต่ถึงแม้ว่าเวลาจะน้อย มันจะเดินก้าวไปได้อย่างช้าๆแต่ยะจ๋าก็สู้ค่ะ ไม่ยอมท้อถอยเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เก็บบรรยากาศทุ่งนามีต้นไม้อยู่นะคะทุ่งนายะจ๋า ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ